วิธีสมัครบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ผ่านแอป SCB Easy สมัครง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อยู่กับกวาง JIRAPORN เช่นเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมกวางมาแนะนำวิธีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ผ่านแอป SCB Easy ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีสมุดบัญชีของทางธนาคารไทยพาณิชย์ และมีการสมัครแอปพลิเคชัน SCB Easy ไว้ สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านแอปได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปที่สาขาธนาคารค่ะ ซึ่งการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะ จะมีทั้งแบบการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือ และการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ซึ่งเราสามารถเลือกผูกได้ทั้ง 2 แบบเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับขั้นตอนการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนมีดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเปิดแอป SCB Easy ขึ้นมาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้กดเลือกสมัครพร้อมเพย์ค่ะ ต่อมาค่ะให้กดยอมรับเงื่อนไขและกดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ระบบจะมีการให้เลือกนะคะ บัญชีพร้อมเพย์ที่เราจะมีการผูกค่ะ ด้านบนจะเป็นบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนค่ะ ด้านล่างจะเป็นบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขโทรศัพท์มือถือค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ผ่านหมายเลขบัตรประชาชน เลือกหัวข้อด้านบนได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ให้เลือกบัญชีธนาคารที่เราต้องการผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วกดคำว่าผูกบัญชีได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้กดยืนยันหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีการกรอกข้อมูลรหัส OTP เพื่อยืนยันค่ะ ต่อมาค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้รับ OTP แล้วก็กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการผูกบัญชีพร้อมเพย์สำเร็จค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ผ่านแอปธนาคาร SCB Easy เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องไปติดต่อที่สาขาธนาคารอีกนะคะคุณผู้ชม ซึ่งถือว่าสิ้นขั้นตอนการเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่จะมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ผ่านหมายเลขโทรศัพท์มือถือก็สามารถทำตามขั้นตอนเช่นเดียวกันได้เลยค่ะ